สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Aliz Club ค่ะ มาฟังเรื่องราวผ่านความหมายจากไพ่กันนะคะ Topic Random วันนี้คือ เปิดประตูต้อนรับเรื่องดีๆในชีวิตนะคะ ขอบคุณสำหรับทุกๆการ support เลยค่ะ ใครที่ยังไม่ได้กดติดตามฝากด้วยนะคะ มาค่ะ เรามาเช็ค Energy กัน ตัวแรกตัว N นะคะ ตามด้วยตัว B ตัว D ตัว W นะคะ ตัว G แล้วก็ตัว O Go อืม สัญญาณดีมากเลย ตัวสุดท้ายตัว F ค่ะ ตัวอักษรเหล่านี้อาจจะอยู่ในชื่อในนามสกุล คนที่คนคิดถึงก็ได้นะ บางอย่างเกี่ยวข้องกับคุณก็ได้ จังหวัดที่คุณอยู่ วันเกิดเดือนเกิด มาค่ะ มาเช็ค Energy พลังงาน ช่วงนี้กัน อืม Energy ดีมากเลยนะ Energy แบบ หายใจสะดวกแบบ อืม เหมือนทำอะไรก็โล่งอะ เหมือนแบบมีสัญญาณไฟเขียว อ๋อ ลืมบอกหมายเลขเนาะ หนึ่ง สอง สาม สี่ <laughs> เรียงกันเลย ว้าว อืม นี่ไงโล่งจริงๆด้วย Queen of Cups แล้วก็ เอ่อ The Chariot นะคะ มีหมายเลขเจ็ดด้วยนะ ใจเราโล่งสบายมากเลย แสดงว่าช่วงนี้แบบใจคุณสบายใจมีความสุขนะคะ อยู่ในที่ที่ตัวเองอยากอยู่ หรือว่า มันเหมือนกับว่าคุณเอา เอาใจตัวเองกลับมาไว้ที่เดิมนะคะ ถ้าที่ผ่านมาเคยเอาใจไว้กับคนอื่น กับใครบางคนแล้วเขาทำให้คุณร้อนใจ คุณก็กลับมาไม่สบายใจ เอาใจไว้กับปัญหา ปัญหายุ่งยากใจของคุณก็ยุ่งยากไปด้วย เอาใจไว้กับความคาดหวังของชีวิต ความอยากได้ของชีวิต มันก็จะฟุ้งซ่านไปตามนั้นเนาะ แต่เหมือนวันเนี้ย ช่วงเนี้ยคุณเอาใจกลับมาไว้ที่ตัวเอง แล้วปล่อยให้ชีวิตมันดำเนินไป อารมณ์คล้ายๆกับว่าเชื่อในจังหวะของชีวิตนะคะ อะไรจะเกิดก็ต้องเกิด คนเนี้ยทำอะไรไม่เป็นดั่งใจอ่ะ ก็ต้องปล่อยเขา เพราะมันแก้ไม่ได้ มันเป็นตัวเขา แก้ได้ที่ใจเราเนาะ หรือว่าความคาดหวังของตัวเองอ่ะ ก็เริ่มเหมือนแบบ กลับมาบอกตัวเองว่าเฮ้ยฉันก็ทำเต็มที่นะ แต่มันจะได้แค่ไหนเนี่ย ก็นั่นคือเต็มที่ของฉันที่สุดแล้ว ไม่กดดันตัวเองแล้วนะคะ แล้วก็ ไม่คาดหวังให้คนอื่นเปลี่ยนแปลง มีความเข้าใจธรรมชาติว่า สิ่งที่เปลี่ยนยากที่สุดนี่คือผู้คน นะคะ แล้วก็ ไม่มีใครเปลี่ยนเพราะอีกคนเขาเปลี่ยนเขาอยากเปลี่ยน เพราะตัวเขาเอง เพราะการตัดสินใจของเขาเองนะ ไม่ไปนั่งรอการเปลี่ยนแปลงให้เกิดขึ้นอีกต่อไปแล้ว ไม่รอว่า ถ้าคนนี้ดีกับฉันก่อนแล้วฉันคงมีความสุข ถ้าปัญหาตรงนี้จบไปฉันก็คงจะมีความสุขมากกว่านี้ ถ้าเรื่องนี้เป็นอย่างใจฉันก็คงจะมีความสุขมากๆ ถ้าผลตอบรับได้มาอย่างที่ฉันคาดหวังฉันก็คงจะมีความสุข ไม่มีเลย เป็นฟีลที่ว่า ไว้ใจชีวิตอย่างถึงที่สุด นั่นก็คือ ลงมือทำสิ่งที่จำเป็นต้องทำอย่างเต็มที่ ปล่อยให้ ผลตอบแทนเรื่องที่จะเข้ามาเรื่องที่จะได้เป็นหน้าที่ของจักรวาลไม่ใช่หน้าที่ของคุณ ไม่ต้องไปทำหน้าที่แทนเขา ทำหน้าที่แทนเขาก็ไม่ได้ด้วย ทำแค่หน้าที่ของตัวเอง แล้วชื่นชม อย่างถึงที่สุดไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นก็ตาม สิ่งที่เกิดขึ้นมันจะแห้ว ก็ดี ก็จะได้รู้ว่าแห้ว อ๋อ อันนี้ทำแล้วแห้ว อืม แห้วไป ให้รู้เอาไว้เลยว่า ทุกประตูที่คุณเปิดออกจะเป็นบานไหนก็ตาม ถ้าบานนั้นเปิดแล้วแห้ว แสดงว่าจักรวาลเตรียมอะไรบางอย่างที่ดีกว่าเดิมให้กับคุณเสมอ อย่านั่งร้องไห้เวลาเปิดประตูแล้วรู้สึกว่าเอาแห้ว อันนี้แป๊ก อันนี้ไม่ได้ อันนี้ผิดหวัง อันนี้เฟล อันนี้ถูกปฏิเสธ อย่าเพิ่งฟูมฟาย อย่าตระหนกตกใจว่าแบบ อื้อหือ ทำไมซวยขนาดนี้ ทำไมชีวิตมันแย่ขนาดนี้ ไม่ใช่เลยค่ะ มันคือจุดเริ่มต้นของสิ่งที่ดีที่สุดต่างหากนะ ให้เชื่อใน ศักยภาพแล้วก็สิ่งที่ตัวเองมี สิ่งที่ที่ตัวเองเป็น ถ้าคุณมั่นใจได้แน่ว่า ทุกครั้งที่หลับตาคุณหลับตาได้สนิทใจว่าไม่เคยทำลายใคร ไม่เคยเอาเปรียบใคร ไม่เคยคิดร้ายอะไรกับใครอะค่ะ คือทำความดีตามพอสมควรอย่างที่คุณ อย่างที่คนคนหนึ่งควรทำ อย่างที่มนุษย์คนหนึ่งควรเป็นน่ะ มันดีที่สุดแล้ว มันจบแค่นั้นเลยนะ แล้วคนดีอย่างเงี้ย มันก็ต้องคู่ควรกับเรื่องที่ดีอยู่แล้ว สมเหตุสมผลกันทำดีได้ดีนะคะ แต่ได้ดีแค่ไหนได้ดีเมื่อไหร่อีกเรื่องนึง แล้วก็ไม่น่าสนใจเลยด้วยซ้ำ เพราะว่าอันที่จริงแล้วอะ ทุกทุกเรื่องอะที่เกิดขึ้นกับคุณอะดีกับคุณเสมอเลย แต่ดีกับคุณเมื่อไหร่เท่านั้นเองนะคะ อันนี้เราชอบมากเลย energy เนี่ย <coughs> ทุกทีมันจะให้ความรู้สึกที่แบบพุ่งรวดเร็ว แต่พอมันขึ้นมาประกบกันเนี่ย เรารู้สึกว่าเหมือน เหมือนคุณเข้าใจหลักของกาลเวลาแหละ ไม่รู้สึกว่าตัวเองต้องเร่งรีบอะรีบใช้ชีวิตนะ รีบไปไหนไม่รู้ รีบหาเงิน รีบหาความสุข รีบไปหมดเลย รีบจนไม่รู้เหมือนกันว่ารีบไปทำไม แต่เหมือนตอนเนี้ยเหมือนคุณแบบชิล ปล่อยชิลนะคะ ปล่อยชิลแล้วก็มีความสุขกับช่วงเวลาอย่างแท้จริง มีความสุขกับโมเมนต์ปัจจุบันน่ะ มีความสุขได้โดยที่ไม่ต้องรอให้ความสุขเกิดขึ้นก่อนเลย สามารถมองหาความสุขได้เอง สร้างความสุขได้จากใจของตัวคุณเองนะคะ แล้วก็มีความสุขมากถ้าสมมุตินะ คือแต่ละคนเขาจะมี speed ของตัวเองเนาะ แล้ว speed นั้นน่ะ มันก็ไม่ได้แปลว่าคุณจะติดอยู่กับตรงนั้นเสมอไป บางช่วงเวลาของชีวิตอะ speed บางคนอาจจะเหมือน เอ่อ เครื่องบินเลยก็ได้แบบฟิวไปไกลเลยเนาะ ไปไกลพุ่งไกลพุ่งสูง แต่บางที speed บางครั้งมันก็อาจจะเป็นหอยทากก็ได้กระดึบกระดึบ <laughs> ค่อยๆไป แต่เราก็จะมีความสุขอย่างที่เราเป็นหอยทากไง ใช่ไหม เราจะไม่เงยหน้ามองฟ้าแล้วอิจฉาเครื่องบินที่ทำไมไปเร็วอย่างนี้ แต่เราจะมีความสุขในการเป็นหอยทากของเราเนาะ enjoy กับสิ่งที่ตัวเองมี enjoy กับสิ่งที่ตัวเองเป็น เพราะหารู้ไหมว่า เอ่อ บางทีเครื่องบินก็อาจจะอิจฉาหอยทากก็ได้นะ ไม่ต้องเร่งรีบขนาดนั้นเนาะ ไม่ต้องรีบมารีบไป ไปทางโน้นทีไปทางนี้ที แต่ว่าได้เชยชิมช่วงมิติแต่เวลาแต่ละขณะที่มันเคลื่อนตัวไปอย่างช้าๆอย่างงดงาม ไม่ได้แบบวิบหายไปในพริบตา อ้าว ถึงตรงนี้แล้วเหรอ แล้วที่ผ่านมาคือวิวเวิลด์เห็นอะไรบ้างไหมอะไรอย่างเงี้ย ประมาณนี้นะ เป็นการมองกันอย่างเข้าใจเนาะ เข้าใจในธรรมชาติของตัวคุณเอง เข้าใจในธรรมชาติของคนอื่น รู้ว่าตัวเองก็มีข้อผิดพลาด ฉะนั้นคนอื่นถ้าเขาจะมีข้อผิดพลาดบ้าง <laughs> ก็เป็นเรื่องปกติธรรมดานะคะ ไม่ได้ใส่ใจหรือให้คุณค่ามากมายเหมือนแต่ก่อน หรือก็ไม่หยุมหัวตัวเองนะคะ ไม่เกี้ยวกาดกับความไม่น่ารักของใครบางคน ไม่หยุมหัวตัวเองเวลาตัวเองไม่ได้ดั่งใจนะคะ หรือว่าเจออะไรที่แบบไม่ได้ดั่งใจกับชีวิต เฮ้ยนึกคำออกแล้ว คือช่วงเนี้ยคุณใจดีกับตัวเอง อืม ชอบมากเลย เพิ่งได้ยินนะ ถ้า ถ้าจำไม่ผิด ได้ยินมาจาก เอ่อ น้าเน็กนะคะ ช่วงเนี้ยคุณใจดีกับตัวเอง มันดีมากๆเลยอะ มันเป็นสิ่งที่ทุกคนควรมี เราอยากให้ทุกคนมีแหละ จะมาแป๊บนึงเดี๋ยวมาเดี๋ยวไป แต่อยากให้ทุกคนมีตรงนี้มากๆเลย เพราะว่า จริงๆโลกก็ใจดีกับคุณอะแต่บางบางทีเราเราเห็นเฉพาะเรื่องแย่ๆเราไม่เห็นภาพใหญ่อะเราก็จะรู้สึกว่าช่วงเวลาแย่ๆทำไมโลกใจร้ายกับเราจังเลยนะคะ แต่ความจริงอะจักรวาลปรารถนาสิ่งดีๆให้กับเราเสมอนะเพียงแต่เราไม่ได้มองเห็นเป็นภาพใหญ่เหมือนที่จักรวาลมองเห็นเท่านั้นเองเวลาเราโดนตุ๊บตับอะเราก็เลยตกใจ แต่จริงๆไอ้ตุ๊บตับนั้นอะมันมันจะช่วย <laughs> มันจะช่วยส่งให้ให้คุณไปไกลแล้วก็มีความสุขหรือว่าเจอสิ่งที่คุณต้องการและค้นหาอย่างแท้จริงนะคะ รู้สึกดีจัง หรือว่าช่วงนี้ใครกำลังวางแผนเดินทางจะไปไหนหรือเปล่าคะเดินทางปลอดภัยนะคะมีใครอยู่โซนทะเลบ้างมีใครอยู่โซนภูเขาโอ้มีครบเลยนะทั้งโซนภูเขาโซนทะเล ดีงามจังเลยเดินทางโดยสวัสดิภาพนะคะชีวิตมันก็จะเคลื่อนตัวไปเรื่อยๆแหละเนาะ มาค่ะ ประตูเปิดประตูต้อนรับเรื่องดีๆในชีวิต ไหนมาฟังกันสิ ว่าจะเป็นเรื่องประมาณไหน มาให้พี่ไพ่ช่วยแนะนำบอกเล่า เรื่องดีๆในชีวิตของเรากันค่ะ โอ้ว้าว unfolding นะคะ เดี๋ยวเราขอเปิดอีกสักนิดนึงนะ อุ๊บออกมาเป็นปึกเลยเราขอใช้หนึ่งอัน <gasps> Change ว้าว จริงๆอันนี้ก็หมายถึงการเปลี่ยนไปเหมือนกันนะ ดีจังเลย แสดงว่าชีวิตคุณจะเปลี่ยนไปแบบดีมากๆดีโคตรๆเพราะว่าแบบไพ่ขึ้นวงล้อติดกันถึงสามใบเลย ดีใจแทนตื่นเต้น ขอไพ่เพิ่มหน่อยค่ะพี่ไพ่ค่ะ อ่อนอ่อน <laughs> โหยน่ารักทั้งเลย ว้าว Wholeness แล้วก็ gratitude โอ้ยอันนี้คือดีมาก ดีมากดีมากสุดๆขออนุญาตจัดนิดนึงนะคะอย่าเพิ่งรำคาญเราไปใหญ่ ดูเหมือนตรงนี้จะขยับได้อีกนิดนึง โอเค ว้าว โหอันนี้คือ เรียกได้ว่าความสุขมาเต็มขั้นเต็มรูปแบบคือแบบเป็นการ ประกาศศักดาความเจ๋งในตัวคุณอย่าง ที่สุดแล้วตรงไปตรงมาด้วยนะคะ มันเหมือนกับว่า สิ่งที่ดีๆที่จะเข้ามาเนี่ยมันเริ่มมันเริ่มขึ้นจากตัวคุณก่อนเลยนะแต่เดี๋ยวมันจะขยายไปในวงกว้างในเรื่องอื่นๆด้วยแต่สิ่งที่มันจะแบบ เขย่าสุดๆเลยอ่ะมันคือ มันคือการค้นพบ ค้นเจอ สัจธรรมอะไรบางอย่างหรือคำตอบอะไรบางอย่างที่คุณค้นหามานานแสนนานน่ะ บางคนเนี่ยถึงกับขนาดว่าสามารถทำลายแพทเทิร์นน่ะ เราไม่แน่ใจว่าเราสามารถพูดได้ถึงขนาดว่าตัดเวรตัดกรรมได้หรือเปล่านะคะแต่แต่มันให้มันโห energy มันให้ feel แบบว่าพลิกแบบ พลิก พลิกไปแบบไม่มีวันหวนกลับเลยอะคือพลิกจาก หน้ามือเป็นหลังมือจน มันมันการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นแบบยิ่งใหญ่ชนิดที่ว่า มันจะไม่กลับมาที่เก่าอีกเลยนะคะ ลักษณะการเปลี่ยนแปลงส่วนใหญ่เนี้ย เราเชื่อว่าคุณได้คำตอบอะไรบางอย่างกับตัวเองเหมือนตอบตัวเองได้เหมือนมันมีอะไรที่แบบอาจจะค้างจะคาใจคุณมานานเนี่ยแล้วคุณหาคำตอบให้กับตัวเองได้ หรือ หรือคุณเจอทางออกอะไรบางอย่างของชีวิต สิ่งที่เคย ติดขัด ข้องใจ เหมือนมีทางสว่างเหมือนมีกุญแจไขประตูบานใหม่นะคะหรือว่า บางคนเนี่ยสามารถสร้างประตูบานใหม่ให้กับตัวเองได้เลยเป็นช่วงที่คุณสามารถสร้างโอกาสให้กับชีวิตไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรก็ตามนะ energy ระดับขนาดนี้เรียกได้ทุกอย่างเลยเรียกความ มั่งคั่งในเรื่องการงานการเงินก็ได้เรียกความมั่นคงในชีวิตก็ได้เรียกคู่ก็ได้นะคะเพราะว่า มันมันเป็นจุดเริ่มต้นของทุกสิ่งอะ จุดเริ่มต้นที่มาจาก ตัวคุณเปลี่ยนก่อนนะแล้วจักรวาลก็จะเปลี่ยนตาม เปลี่ยนไปตามที่คุณหมุนคลื่นความถี่ไปเจอค่ะเหมือนกับช่วงเนี้ยคุณ ปรับจูนตัวคุณนะไปเป็นตัวคุณเองที่เป็นเวอร์ชั่นที่ดีที่สุดเท่าที่คุณอยากเป็นหรือเคยฝันมาตลอด เหมือนกลับไปค้นหาศักยภาพของ ตัวเองอย่างแท้จริงคือแบบกลับมาโฟกัสที่ตัวเองเลยนะกลับมาดูกลับมาแบบคุยกับตัวเองให้รู้เรื่องให้ได้แบบเหมือนแบบ ถ้าเจอความรักไม่ดีมาเหมือนต้องมานั่งดูว่าเอ๊ะทำไมเราชอบดึงคนลักษณะนี้เข้ามาเนี่ยมันมันเป็นเพราะเรา ยังไงเราเราถึงดึงดูดคนคล้ายๆกันแบบนี้เข้ามาอยู่เรื่อยๆนะคะหรือว่า เอ่อ เราต้องมีลักษณะนิสัยแบบไหนที่จะพาตัวเอง ไปให้ประสบความสำเร็จในชีวิตอะ มันมันเหมือนกับมานั่งหาแผนผังให้กับชีวิตตัวเองอะ หาข้อมูลอะไรบางอย่าง หาความรู้อะไรบางอย่าง สร้างความเปลี่ยนแปลงอะไรบางอย่าง เพื่อที่จะสร้างตัวของคุณเองให้เป็นแบบ the best of the best อะตัวที่ดีที่สุด ตัวที่ท็อปที่สุด ตัวที่เฉลยทุกๆคำตอบนะคะ แล้วก็ บางคนก็ถ้าเป็นไปสายธรรมะเนาะก็จะ เหมือนกับเข้ามาสู่จิตแท้จิตดั้งเดิมของตัวเองอีกครั้งหนึ่ง จิตที่ มองเห็นการเกิดดับ มองเห็นกุละเอ่อกิเลสที่ผ่านเข้ามาและผ่านไป คือเหมือนแบบมันเป็นจิตที่พยายามบำเพ็ญเพียรภาวนาให้ตัวเองหลุดพ้นนะคะ อันนี้ถ้าไปสายธรรมะนะ ถ้า มาเป็นทางโลกเนี่ย ทางโลกก็จะคล้ายๆกัน มันเป็นการแบบ เคลียร์ใจตัวเองอย่างแท้จริงอะ เคลียร์ใจอย่างถึงที่สุดว่าเรามีข้อด้อยตรงไหน ข้อดีตรงไหน ข้อด้อยเนี่ยเราจะปรับปรุงยังไงกับตัวเอง ข้อดีเนี่ยมีอะไรที่จะเสริมได้บ้าง แต่โฟกัสแค่ตัวเองเท่านั้นเลยนะ ฉัน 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 ฉันนี่แหละเป็นคนที่ กุมชะตาชีวิตของตัวเอง ฉันนี่แหละจะเป็นผู้ที่สร้างความเปลี่ยนแปลง ฉันนี่แหละจะสร้างคำตอบให้กับชีวิต ฉันนี่แหละสมบูรณ์ด้วยตัวเองอย่างแท้จริงนะคะ ไม่รอ ไม่รอ ไม่รอให้มีคน อะไรนะ อีกเสี้ยวหนึ่งเข้ามาประกบกันแล้วถึงรู้สึกสมบูรณ์ไม่ใช่นะคะ คุณสมบูรณ์ได้ในตัวเองโดยที่ไม่ต้องพึ่งพาใครหรือมีใครเลย นะ แค่มีจิตมีสติปัญญา มี อืม มีปฏิทานเนาะ มีความแน่วแน่ มีการกระทำ มี action ที่ชัดเจนนะ คุณนี่แหละจะพาตัวคุณไปให้รอดในทุกๆโอกาสเลยนะ จะเกิดการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ในชีวิตของคุณเลยนะ ทำให้คุณกลับมา โฟกัสในเรื่องของตัวเองมากขึ้น หรือแบบกลับมาปรับเข็มทิศในหัวจิตหัวใจของตัวเองว่า ตกลงฉันเนี่ยจะไปทางไหนกันแน่ จะจะดี จะอันไหนจะไม่ดีจะเอายังไงกับชีวิตนะคะ กลับมาเจอแสงสว่างที่อยู่ภายในใจของตัวเองอย่างแท้จริง กลับมามองเห็นว่าทุกข์หรือสุข ก็อยู่ที่จิตใจ สิ่งที่มากระทบเนี่ยทุกคนเจอแน่นอนนะคะ ไม่มีใครไม่เจอ แต่เราจะปฏิบัติกับสิ่งที่มากระทบใจอย่างไร สิ่งนั้นน่ะเป็นตัวบอกว่าเราเป็นคนยังไงนะ ไม่วุ่นวายกับคนอื่น ไม่โทษฟ้าโทษฝนโทษดินอีกต่อไปแหละนะคะ มากมายไปกว่านั้น น่ารักและสมบูรณ์ไปกว่านั้น gratitude เป็น เป็นคำที่เราชอบมากๆ เป็น เป็นสิ่งที่เป็นของขวัญที่เราบอกกับตัวเองมาทั้งชีวิตว่าเพราะเรามีสิ่งเนี้ยเราถึงได้รับสิ่งดีๆเข้ามาแบบหลั่งไหลไม่หยุดไม่หย่อนนะ ซึ่งตัวคุณนะ นอกจากที่คุณจะมีความกล้าหาญในการเปลี่ยนแปลงแล้วกลับมาโฟกัสกลับมาเคี่ยวเข็นกับตัวเองอย่างแท้จริงแล้วนะ คุณยังมองเห็น ทุกสิ่งทุกอย่างด้วยใจที่ขอบคุณ ขอบคุณปัญหา ขอบคุณคนไม่ดี ขอบคุณชีวิตที่มันขรุขระบ้าง ขอบคุณอะไรที่มันไม่ได้อย่างใจอะขอบคุณทุกๆสิ่งทุกๆอย่างที่มันทำให้คุณเติบโต เติบโตได้ขึ้นมาเป็นคนแบบเนี้ย น่ารักได้ขนาดเนี้ย โดนทำร้ายก็ยังน่ารักอยู่เหมือนเดิม ไม่ได้ไปกลายร่างไปเป็นคนที่เราเกลียด ไม่ชอบแบบไหนไม่เป็นแบบนั้นไม่เอานะคะ ยิ่งไม่ชอบยิ่งทำดีให้ดีขึ้นกว่าเดิม ไม่มีไม่มีทางใจอ่อนกับคนไม่ดี ไม่มีทางอ่อนไหวกับเรื่องอะไรเทาๆอะไรอย่างเงี้ยอะไรเทาๆแต่มันเป็นผลประโยชน์ของตัวเองอะไรอย่างเงี้ย คนอื่นเดือดร้อนไม่รู้เทาๆก็ไม่ได้ข่าวมาก ไม่ได้แปลว่าจะไม่เคยทำผิดอะไรเลยหรือว่าห้ามทำผิดนะ เพียงแต่ว่า ทุกคนรู้เนาะอะไรผิดถูกอะจิตใจก็รู้เวรกรรมก็รู้นะคะ ฉลาดแค่ไหนไม่มีใครเกินเวรกรรม แล้วก็ความซาบซึ้งในบุญคุณที่จักรวาลส่งให้คุณน่ะ มันจะทำให้คุณเจอเรื่องดีๆในชีวิตไม่รู้จุดจบไม่หยุดไม่หย่อน มันจะมีแต่เรื่องดีๆวิ่งเข้ามาหาคุณได้เลยอะค่ะ มันเหมือนคุณมี mindset ที่จะขอบคุณทุกสิ่งทุกอย่างที่ดีอะคุณก็ดึงดูดแล้วหมุนไปเจอคลื่นพลังงานที่ดีของจักรวาลพอดีเลย จักรวาลที่มีแต่ให้ใจของคุณที่มีแต่ให้ มันก็จะสอดคล้องกัน แล้วก็อยู่ในระนาบเดียวกันนะคะ เหมือนแบบ บางคนก็คือเหมือนยกระดับใจเนาะ ช่วงนี้ยกระดับใจตัวเองไปเลยนะคะ ถ้าบางคนสาธุเลยนะ บางคนทำได้มากกว่าก็คืออยู่เหนือเวรเหนือกรรมไปเลย ไม่ได้แปลว่าไม่ต้องชดใช้นะคะ เพียงแต่ว่ามีเวรกรรมก็มีไป แต่ชดใช้ด้วยใจที่มีความสุขนะคะ แต่ก็คือขยันทำบุญบารมีของตัวเอง เพิ่มขึ้นมากขึ้นเรื่อยๆ แล้วก็อโหสิให้หมดเลย สิ่งที่มันผิดพลาดพลังไปนะ เอ่อ มีจิตมีใจที่ เริ่มต้นใหม่กับตัวเองในทุกๆวันนะคะ วันไหนทำผิดก็ไม่เป็นไรก็ให้อภัยตัวเองเหมือนกัน เออ วันนี้พลาดไปพรุ่งนี้เอาใหม่ แต่มันเห็นไหม มันมีใจที่สดใหม่ แล้วก็ใจที่พร้อมที่จะทำความดีอยู่เสมอ มันเป็นใจที่ไม่ท้อนะคะ แล้วก็ มองเห็นทะลุคุณค่าความหมายของชีวิตที่แท้จริงอะ เข้าใจว่ามีลมหายใจเอาไว้ทำไมนะคะ เข้าใจว่ามีลมหายใจไว้เพื่อใคร เข้าใจว่าลมหายใจเนี่ยมันพิเศษขนาดไหนเนาะ การที่เราได้มาเจอกันนะคะ การที่คุณยังได้ยินเสียงเราอยู่ตรงเนี้ยเนาะ หลายคนอาจจะมีวิกฤตที่ตัวเองเจออยู่ แต่ก็หันมาดูที่ร่างกายมีครบ ก็นับว่าเป็นบุญมากๆสูงสุดบุญหนึ่งแล้วนะคะ ปัญหาเราก็ค่อยๆแก้ไปเนาะ หลายคนอาจจะมีไม่ครบ เอ่อ บางอย่างบกพร่องไป แต่ใจที่มันไม่เคยบกพร่องเลย อันเนี้ยมันก็จะเป็นตัวเปลี่ยนชีวิตของคุณได้เหมือนกัน มีปัญหาเกิดแต่ไม่เอาเอาใจลงไปทุกข์ด้วยเนาะ ให้ความทุกข์มันอยู่ที่แค่ความทุกข์ แต่เราไม่ต้องไปทุกข์กับมันด้วย หรือว่า อืม อันนี้เราก็จะพูดติดทางธรรมไปหน่อย เอ่อ ถ้าเป็นทางโลกเนาะ ก็คือปัญหาก็มีค่ะ เราก็ไฟกับมันไป ใช่ไหม เราก็พร้อมบวก อันนี้คือดีมาก คือพร้อมที่จะเป็น positive นะ ไม่ใช่บวก นี่คือจะแบบซัดมาซัดกลับไม่โกง แต่คือเราจะพร้อมที่จะทำให้ทุกอย่างเป็นบวกบวกบวก ให้มันดีขึ้นกับเราเสมอเลย ไม่ว่าจะเจออะไรก็ตามนะคะ เป็นคนเก่ง เป็นคนเจ๋ง เป็นฮีโร่ของตัวของคุณเองนะคะ เป็นผู้ที่พลิกชะตากรรมในชีวิตของตัวเอง เป็นผู้ที่กำหนดสิ่งที่เกิดขึ้นกับตัวคุณนะคะ แล้วก็พาตัวคุณเองเนี่ยไปสู่สิ่งที่คุณหวัง สิ่งที่คุณตั้งใจเอาไว้ให้ได้ จริงๆอะคุณไปได้อยู่แล้วแหละ มีออร่าพลังงานดีเด่นขนาดนี้ ไม่ ไม่กลัวเลยนะคะ เรารู้สึกขอบคุณแทนด้วยซ้ำว่าดีจังเลยที่บนโลกใบนี้มีคนน่ารักแบบคุณอยู่นะคะ เพราะเราเชื่อว่าพลังงานที่ดีอย่างนี้ค่ะ มันจะส่งต่อถึงคนอื่นได้ด้วยนะคะ ก็ขออนุโมทนากับสิ่งดีๆที่คุณได้ทำนะคะ แล้วก็ขอเป็นอีกหนึ่งกำลังใจให้คุณทำความดีสิ่งนี้ต่อไป เพราะคนที่จะได้รับความดีไม่ใช่ใครเลย นั่นก็คือตัวคุณเองนะคะ ขอแสดงความยินดีล่วงหน้าด้วย mini heart double mini heart นะคะ ส่งใจไปช่วย ขอให้คุณประสบความสำเร็จสมหวังกับทุกสิ่งที่คุณตั้งใจเลย มีความสุขมากๆนะคะ ขอบคุณที่รับฟังนะ รับไว้เฉพาะสิ่งที่ทำให้คุณมีความสุข ถ้าไม่ใช่ทิ้งไว้ตรงนี้ได้เลยค่ะ หวังว่าคงจะได้พบกันใหม่ในคลิปถัดไปนะคะ สุขกายสุขใจนะ บาย